สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาชมแตงอีกแล้วนะคะเนาะ สิมามัดเคียแตงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเวลามันถอดยอดขึ้น มันเลื้อยขึ้น เฮาก็ต้อง มันก็ตกเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้นั่นก็สิมามัดมันขึ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่า นั่นได้เอาไม้มาค้ำอันไม้เดียวหนึ่งสันเดียวนี่ว่านะ เนี่ย ยอดมันขึ้น เฮาก็ มันก็สิ อันนี้เฮาก็มัดมันขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนั่นสิเอาไม้มาค้ำอีก เป็นหน่วยแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยมาบอกต่อ บักตำลึงกับบักแตงก็สิเกี่ยวกันอยู่ล่ะ นั่นว่าน่ะนะคะ ก็มาทำการมัดอีกนะคะเนาะ ในชุดนอนเหมือนเดิม คนเก่าคนเดิมก็นั่น นั่นนี่แหละเด้อค่ะเด้อ นันไทยแลนด์นะคะ เพื่อนๆ อยากได้พันธุ์แตงนะคะเนาะ นั่นคิดว่านั่น คันนั่นกลับไปบ้านนั่นจะเอาไปเมืองไทย ผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็ เดี๋ยวนั่นจะเอาไปฝากเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ มันเป็นหน่วยค่ะ ดกคักเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวนั่นจะเอาไม้มาค้ำอีกอันหนึ่งขึ้นเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ เพราะว่าอันเขาเบิ่งค่ะ มันบ่มีหม่องสิไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันมือมันก็ติดอยู่กับปูนกับค่ะ มัดเขาขึ้นโลดค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มัดขึ้นให้เขาเกี่ยวมาทางพี้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดข้างแตงเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยน้อยๆ ดอกพี่น้อง หน่วยน้อยๆ อันกัดอันละคำนะคะ พันธุ์นี่ พันธุ์หมู่หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ ก็มีนะคะเนาะ แล้วแต่ นั่นเคยปลูกดกตลอดนะคะนะ แตงของบ้านนี่นะคะ พี่น้อง แตงฝรั่งนี่ เนี่ยค่ะ ออกดอกแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นออกดอก มันเป็นหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หมู่เจ้าอาจสิเห็นไกลๆ บ่ เดี๋ยวนั่นให้เบิ่ง บ่กลับกล้องให้เบิ่ง เห็นบ่ค่ะ หน่วยดกคักเลยทุกกิ่ง ค่ะ มันขึ้นมาเทื่อแรกนะคะเนาะ เขาบอกว่าให้หนีบออกเลยค่ะ หน่วยมัน หน่วยแรกนะคะ แต่นั้นก็บ่หนีบเด้พี่น้อง นะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อกันอีกนะคะ สิให้ติดตามชมไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง กดไลค์เด้อค่ะเด้อ กดคำคอมเมนต์มาโลดค่ะ บ่ต้องย้านค่ะ นั่นบ่กินค่ะพี่น้อง นั่นบ่กัดดอก นะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ ดกคักค่ะ ดกคัก ดกแน่ มาค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ย สิว่ารอดตั๋วมันบ่แม่นค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว FC ชาวเรียวทุกคนนะคะ Facebook นะคะ มาดูค่ะ แตงนั่นนะคะเพื่อนๆ กะสิบอกเลยว่า คันมันออกมาหน่วยแรกเขาบอกว่าให้ตัดออกหน่วยแรกหน่วยสอง มันเป็นหน่วยแล้วค่ะ เป็นหน่วยที่แบบว่า น่าสิบอกว่า คันเฮาตัดนะคะนะ ตัดหน่วยแรกนะคะเนาะ ตัดที่มันหน่วยแรกที่มันออกมานี่นะคะเนาะ หน่วยแรกหน่วยสองให้ตัดถิ่มเลย บัดทีนี้มันสิเฮ็ดให้แตงนะคะ ออกลูกดกก็คือว่า นี่พี่น้อง เจ้าสังเกตบ่คะว่า ใส่คะ นี่แม่พี่น้อง มันสิออกมาเป็นลักษณะจั่งซี้นะคะเนาะ พอเฮาตัดลูกแรกลูกสองนะคะเนาะ ลูกแรกลูกสองลูกสามนะคะเนาะ แตงมันจะออกมาเป็นปุ่มจั่งซี้เลยพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่นี่คะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ให้ตัดออกลูกหนึ่งลูกแรก ลูกหนึ่งลูกสองนะคะ แล้วมันจะออกมาเป็นพวงเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ สังเกตบ่ค่ะ ใส่ละ เนี่ยแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ใส่ละ น่าจะเบิ่งอีก พุ้น พุ้นนะคะ มันสิเป็นสองสามลูกเรียงกันเลย คันเฮาตัดออกเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเว้าโพดค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สามลูกค่ะ ซ้อนกันอยู่นี่ สองลูก พุ้นน่ะ เป็นปุ่มเลยเด้อค่ะเด้อ พันธุ์นี้นะคะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เป็นปุ่มอีหลี บ่ได้ล้อค่ะพี่น้อง คันเฮาตัดลูกแรกลูกสองเนาะ ถิ่มนะคะ ตัดถิ่ม แม้ความหมายนั่นเว้า แล้วไปที่นี่ ลูกต่อมามันสิออกเป็นพวงเป็นพวงค่ะ เพราะว่านันเคยเข้าไปเบิ่งในช่องหนึ่งการเกษตรนะคะเนาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย อีหลีค่ะ บ่ได้ล้อขี้ตั๋วเด้อพี่น้อง นะคะเนาะ เบิ่งค่ะ ให้ตัดถิ่มเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วมันสิออกมาเป็นช่อเป็นช่อ เป็นอันพวงเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เพีย มัน เนี่ยพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เป็นพวงเป็นพวงเลยเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ ดีเด้พี่น้อง